ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋
สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อย
อย ขอบพระคุณมากครับ
จันทร์ถึงศุกร์นะครับบ่ายๆแบบนี้เรามาสร้างรอยยิ้มและก็ความรู้ถึงสูตรเมนูเด็ดๆกันครับ
ก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับทางอินเทอร์เน็ตทั้งหมดนะฮะที่เวลาทำอะไรก็ตามแต่ส่งรูปภาพกลับมาไม่ว่าจะเป็นอินสตาแกรมผมอินสตาแกรมโกะหรือว่าใน
ครับ
Facebook ของเราทั้งหมด
ใช่ใช่ใช่
ครับ
ขอบคุณมากๆครับอาจารย์อะไรครับ
อาจารย์
อาจารย์ทำงานดิ
ก็จะอ่านจดหมายมันก็ต้องมี
อ๋อโอเคโอเคโอเค
นี
งั้นอ่านเองก็ได้นะสวัสดี
่
อาจารย์ลีลาตั้งแต่บ่ายต้นๆเลยนะ
ลีลา
สวัสดีค่ะคุณทั้งสี่
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
สามีดิฉันเนี่ยอายุ76ปี
โอ้โห
ครับ
ส่วนดิฉันอายุ72ปี
อย่างนี้เขาเรียกว่าสมกัน
ครับผม
อยู่กันมา50ปีแล้วค่ะ
ครับ
โอ้โห
วันก่อนปู่แกสงสัยว่าดิฉันเนี่ยหูตึงหรือเปล่า
โอ้ตั้งแต่ 20
ครับ
อ๋อ
แกก็เลยทดสอบในการได้ยินของดิฉันโดยการให้ฉันนั่งหันหลัง
อืม
แล้วปู่ก็ไปอยู่อีกฟากหนึ่งของห้อง
อ๋อ
อ๋อ
แล้วถามว่าคุณได้ยินผมไหม
เออ
ปรากฏว่าเงียบไม่มีคำตอบ
เออ
เอา
แกก็เลยขยับเข้ามาอีกหน่อยแล้วก็บอกว่าได้ยินหรือเปล่า
โอ้
อ่า
ก็ยังเงียบอยู่เหมือนเดิม
อ่า
แกเข้ามายืนอยู่ข้างๆฉันเลยค่ะ
เออ
แล้วถามว่านี่ที่พูดเมื่อกี้ได้ยินไหม
เออ
ฉันก็เลยตอบไปว่า กูได้ยินทั้ง3 ครั้งแล้วเว้ย
อ๋อคือหูไม่ตึง
ย่าหูไม่ตึง
กับ
อ่า
แต่ปู่นะหูตึง
ปูอ่ะ
อ๋อ
เพราะว่า ย่าตะโกนบอกทุกรอบว่าได้ยิน
อ๋อเหรอ
ใช่
โอ้ตายแล้วเวนจริงๆอย่างงี้
แต่ โอ้แสดงว่าแก
ก็เลยแก่เขาเลยถามว่าอาหาร
โอเค
ที่กินแล้วไม่แก่น่ะมีไหม
อ๋อไออาหารที่กินแล้วไม่แก่เนี่ยจริงๆแล้วพูดจริงๆมันหายากนะฮะ
ครับ
แต่อาหารที่กินแล้วทำให้แก่เนี่ยบอกกันได้ จริงๆจริงๆบางคนเราไม่รู้นะว่าเรารับประทานอาหารเข้าไปแต่ละวันแต่ละวันนะบางที
ครับ
ครับ
บางอย่างเนี่ยถ้าเรากินมากเกินไปที่เขาเรียกว่าอาหารห้าหมู่ไม่ถูกต้องนะ
ครับ
ครับ
มันไปส่งเสริมความแก่ให้กับเราอย่างผมเนี่ยกินพลาดตั้งนานเนี่ยคุณณวัฒน์เอามาบอกผมถึงรู้ความจริงนี่อายุ28ดูหน้าตาเนี่ย
ครับ
โอ้สวัสดีครับผม
ไม่น่าเชื่อ จริงๆเหรอเนี่ย
ไม่น่าเชื่อ
อายุ 28เองอะ
โอ้ต่อยก็
เฮ้ยพี่โก้ เนี่ยพี่โก้ครับผม
พี่โก้
กินผิด
โอ้
โธ่
อายุ 28เนี่ยผมกินซะจนหน้าล่อไป82เลย
เอ้ย
อ้าวอย่างนั้นไม่ต้องเป็นห่วงท่านผู้ชม
ครับ
มาดูสักประมาณ11ประเภทที่พี่ต๋อยพลาดและรับประทานไปแล้ว
น้องต่อยน้องต่อย
น้องต่อยน้องต่อย
น้องต่อยน้องต่อยน้องต่อยใจเย็นนะ
เลยทำให้หูไว
น้องอายุ28เอง
เลยทำให้อายุ28ดูเป็นแบบนี้ไปได้เพราะฉะนั้นต้องหลีกเลี่ยงอาหารต่างๆเหล่านี้อันนี้เป็นเคล็ดลับง่ายๆนะครับ
โอ้ ใช่ ครับ
สิ่งแรกใครที่รู้ตัวว่ารับประทานแบบนี้เยอะๆ เลิกและลดลงซะ1น้ำตาลครับ
นี่เลยข้อแรกเลยผมนี่กินหวานติดหวานมาก
นี่น้ำตาล
น้ำตาลนี่ไม่ได้เลยนะ
คนที่ทานน้ำตาลเยอะๆเนี่ยนะครับจะไปจับตัวกับคอลลาเจนในร่างกายทำให้ผิวหนังของคุณไม่ยืดหยุ่นหรือยืดหยุ่นยากคอลลาเจนก็จะหายไปจะเริ่มเหี่ยวถึงแม้จะ28 ก็ตาม
โอ้โห เนี่ยเพราะอะไรครับเพราะผมเป็นคนที่กินหวานมากติดหวานมากแล้วขนาดบางทีน้ำตาลไม่ได้กินก็ยังใช้คำหวาน
ตายแล้ว
อ ย่างนี้เขาเรียก
พูดตัวเองนะตดีจริง
เหรอ อย่ามาหวานใส่เขาอย่างนี้สิ
ต่อไป
น้ำตาลนี่นะฮะอันที่หนึ่ง
อันที่หนึ่ง
กินเยอะๆแล้วแก่
ใช่
ลดลงบ้างใครที่ชอบขนมหวานจัดๆเนี่ยต้องลดลงบ้างอย่างที่สองไขมันไม่อิ่มตัวครับ
ต้องลดลง ต้องลดลง ครับ ฮะ
พวกนี้นะฮะอย่างเช่นแอบแฝงอยู่ในเนื้อวัวนี่ฮะใครเป็น beef lover ต่างๆ
โอ้โหผมเลยอะ
โอ้โห
แล้วจะต้องมีแบบโอ้มีมันกินอร่อยได้แต่ว่ามัน
หมายถึงมันเนื้อนี่เหรอ
ใช่ถูกต้องเฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟราย
นี่ ไงนี่
นี่
เชิญนะถือ
เป็นไฟไม่เอาเป็นไฟไม่เอาไม่เอา
ยังอันนี้ของทอดยังไม่ถึง
เดี๋ยวยังไม่ถึงเอาเฟรนช์ฟรายก่อน
อันนี้เฟรนช์ฟราย
เฟรนช์ฟรายก็ของทอดนะ
นะครับ ใช่นะครับแต่ว่าไอ้พวกอันนี้นะครับจะมีไขมันเยอะไง
อ๋อ
ไขมันเยอะพวกนี้จะทำให้เลือดอุดตันผิวหนังดูแก่เร็ว
เฮ้ย
พูดง่ายๆคนเราเนี่ยเส้นเลือดฝอยมันไม่พุ่งพล่านเนี่ยมันก็จะเริ่มซบเซาแล้วเหี่ยวลง
อ๋อ
เหี่ยวลงเหี่ยวลงในที่สุดมันก็ดูแก่
แสดงว่าพวกไขมันไม่อิ่มตัวทั้งหลายเนี่ยถ้ากินเข้าไปแล้วจะทำให้แก่เร็ว
แน่นอนอันนี้กินตั้งแต่7 ขวบ
ขอโทษไม่ได้กินตั้งแต่7 ขวบ
ฮะ
กินตั้งแต่3 ขวบ2 ขวบ ตื่นเช้าแม่ถามก่อนแล้วลูก tomato tomato
ต่อไปนะครับอย่างต่อไปอยู่ใกล้ครัวตลอดนะฮะนั่นก็คือเกลือครับเกลือคุณ
โอ้โหอะไรเกลือที่กินแล้วแก่ด้วยเหรอ
แก่ครับแน่ๆแต่ผมว่าทุกท่านจะทราบดีเกลือเนี่ยไม่ค่อยจะดีต่อร่างกายนะฮะทำให้ร่างกายอ่อนเพลียเกี่ยวข้องกับโรคไตนะครับทำให้ความดันของเลือดนั้นสูงขึ้นได้สิ่งเหล่านี้จะทำให้ดูดสารอาหารได้น้อยลงด้วยนะครับจึงทำให้เกิดอาการแก่เร็ว
บ้าน่ะกินเกลือเนี่ยนะ
อ่อนเพลีย บางคนกินเกลือก่อนนอนเนี่ยจะรู้สึกเหนื่อยถูกไหมเพราะว่าร่างกายยังไม่หยุดทำงาน
ใช่ใช่
อ๋อ
ไตยังจะต้องขับสู้ต่อความเค็มนะฮะเพราะฉะนั้น
อ๋อ
อ๋อ
หลับไปก็จริงครับแต่ข้างในมันเอือกเอือกเอือกอยู่ตลอด
เออ
ตื่นมาก็เหี่ยวอยู่ดีฮะ
มิน่าฝ่ายบัญชีบริษัทผมแก่เร็ว
กินเกลือก่อน
ทำไมอ่ะ
เพราะมันเค็ม
นอน
เค็มมันเค็ม มันเค็มมากโอ้โห
เอา
อะไรอีก
นะฮะหลีกเลี่ยงตอบ
เดี๋ยวก่อนนะน้ำตาลก็แก่เกลือก็แก่
เดี๋ยว อันนั้นนิสัยเค็มเขาเรียกตระหนี่ไม่ใช่เค็ม
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
จะบ้าจริงเชียวเลย
น้ำตาลก็
โอ้ถ้างั้นไม่กินแล้วเกลือน้ำตาลกินลูกอมดีกว่า
ไม่กินไม่เอา
อย่าก่อนลูกอมเนี่ยเป็นสิ่งที่พี่ต๋อยชอบที่สุดถือไว้เลยฮะ
ทำไมอ่ะ อ๋อเหรอ
ธรรมดาดื่มวันละกี่แก้วครับกาแฟครับ
กาแฟนี่ท่านผู้ชมอย่าดื่มมากนะครับไม่ควรดื่มเกินวันละ18 แก้ว
พี่ครับเขาให้ประมาณวันหนึ่งประมาณแก้วเดียว
อ้าว
คุณรู้ไหมกาแฟเนี่ยผมเนี่ยนะ
ครับ
ไม่ใช่เช้าและเย็นนะเช้ากลางวันเย็นและก่อนนอน
ครับ แล้วก็มีระหว่างมื้อเรื่อยๆมา
ไม่ใช่
โอ้โห
เรียงๆเพราะ
คือของอาเนี่ยนะหนูรู้เลย
ผม เออ
เช้านะเช้าหน่อย
อืม
เช้า
แล้วอีกนิดนึง
แล้วนะ
เออใช่
อ้าว
แล้วก็จะเริ่มสาย
กาแฟ ครับผม
เออ
สายแล้วนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ครับ
เที่ยงแล้ว
เออนั่นเดี๋ยวก่อน
จะบ่ายแล้วนะ
เดี๋ยว
เออ วันหนึ่งได้สักกี่แก้ว
จริงๆวัน 1-2 แก้วก็
แค่
โอ้โห
พอ
นั้น
ตายแล้วตายตาย
เพราะอะไรรู้ไหมกาแฟเนี่ยจะมาแย่งในการดูดซึมน้ำในร่างกาย
ต้อง
อืม
นะครับเมื่อน้ำหมดไปบ่อยๆเนี่ยเยอะๆเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
ก็จะทำให้ผิวหนังเราเหี่ยวย่น
เออ
นะครับและที่สำคัญเมื่อเหี่ยวย่นปั๊บเนี่ยบางทีจะดูเหนื่อยล้า
กาแฟดำด้วย
โอ้โหตาย
อ๋อครับผม
นั่นคือสิ่งที่มีผลต่อกาแฟอย่าดื่มเยอะ
แล้ว ไม่ เดี๋ยวก่อนคุณมาพูดได้ไงว่าเหนื่อยล้าเขาบอกว่ากินกาแฟแล้วอะไรกระปรี้กระเปร่าอะไรกินเยอะเกินไปก็เหนื่อยล้าเหรอ
คือ หนึ่งแก้วสองแก้วนั่นโอเคแต่ถ้าคุณดื่มทั้งวันจนทำให้น้ำในร่างกายคุณซีดไป
อ๋อเหรอ อ่า
ยังไงมันก็โทรมและเหนื่อย
อ๋อ โอเค
อันนั้นเป็นสูตรตายตัวถึงว่า
โอ้โห น้ำตาลก็กินไม่ได้
ก็จะเหนื่อยอยู่เรื่อยเลยนะ
<laughs> น้ำตาลก็กินไม่ได้เกลือก็กินไม่ได้กาแฟก็กินไม่ได้
กาแฟครับ ต่อไป
ต่อมา
อ่า
ลูกอมครับเชิญเลยครับอมไปเลยครับคนละลูกครับแล้วเดี๋ยวจะบอกสรรพคุณนะครับมาอมไปอม
เออดีลูกอมดีกว่าใช่ไหม
แต่ว่าห
ไปนะอมไป
นูอมไม่ได้
ทำไมอ่ะ
หนูยังไม่มีเมียก็ต้องมีลูก
ทำไมครับ
ลูกอม อ๋อ
ลูกอมเนี่ยนะครับ
อ้าว เดี๋ยวอย่างนี้ก็ตายเลยอมไปซะแล้วมี
ง่าย
อ้าวไง
เมีย
ง่ายๆเลย
ทำไมอ่ะ
มันจะมีน้ำตาลก็เข้าไปอยู่ในหมวดข้อแรกด้วยข้อที่ 2คือจะสร้างการระคายเคืองในร่างกายบางประเภท
อืม อ่า อืม
และส่งผลทำให้ผิวหนังเราเหี่ยวย่นได้
ฮะ
รับประทานได้ไม่ใช่รับประทานไม่ได้เดี๋ยวบริษัทลูกอมด่าแต่อย่าเยอะนะครับ <laughs> แต่อย่าเยอะ นะครับ
เดี๋ยวก่อนอมลูกอมแล้วผิวหนังเหี่ยวย่นเหรอ
ใช่ถ้าอมมากๆครับ
เหรอ
มันจะเหี่ยวย่นนะ
งั้นอย่าอมเยอะ
ผมนิดเดียวแล้วให้แล้วต่อไปให้เพื่อนอม
งั้นเพื่อนไม่เอาด้วยเพื่อนทำไมจะไม่เอาด้วย
เวลาเราน้อยนะครับต่อไปนะครับสารให้ความหวานเทียมทั้งหลายแหล่นี่ก็ไม่ควรจะรับประทานอย่างเช่นสารผมเป็นผงๆมาช่วยให้ความหวานพวกนี้จะปวดข้อและทำให้เราสุดท้ายเราอยากน้ำตาลมากขึ้น
เออ น้ำตาลเทียม
ใช่พวกน้ำตาลเทียมทั้งหลายแหล่ต่อไปนะครับก็พวก
อันนี้ ครับ
อ๋อ
เครื่องดื่มชูกำลังต่างๆนะครับพวกนี้จะมีผล มากกว่าน้ำอัดลมถึง8เท่านะครับ
ฮะพูดเล่นน่ะ
ถูกต้องครับเพราะพวกนี้จะมีสารอะไรต่างๆมากมายนะฮะและที่สำคัญทำให้ฟันเหลืองด้วย
จริงเหรอ
ฮะ
รุนแรงมากนะครับต่อไปพวกคาร์โบไฮเดรตต่างๆใครที่ทานข้าวเยอะทานขนมปังเยอะ
เออ
นะครับให้ลดปริมาณลงบ้างทานกับข้าวได้เหมือนเดิมแต่คาร์โบไฮเดรตเอาออกบ้างเพราะคาร์โบไฮเดรตนั้นจะทำลายคอลลาเจนและ
ฮะ
อ๋อเหรอ
เส้นใยใต้ผิวหนังเมื่อคุณอายุมากขึ้น
อะไร จริงหรือเปล่า
คาร์โบไฮเดรตเนี่ยนะ
เด็กๆเด็กๆครับไม่แนะนำนะครับเด็กๆคุณรับประทานได้เต็มที่แต่พออายุมากขึ้น
ครับ
โอ้ยเดี๋ยวก่อนเด็กๆทานได้เต็มที่โอ้โห
ลดลง ย่า
น้อง
ทำไมอ่ะ
น้องครับ
อะไรกันนะกัน
ก็เด็กสุดเลย
หนูจะกินเยอะสิลูก
ทำไมอ่ะ
คาร์โบไฮเดรต
เขายังเป็นเด็กก็กินได้
ต่อไปนะครับอาหารประเภทอาหารทอดไม่เหมือนกับไขมันไม่อิ่มตัวนะอาหารทอดทุกอย่างปลาทอดหมูทอดเนื้อทอดไก่ทอด
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
อาหารทอดทุกประเภทนะฮะ
ใช่
มันจะ
เนี่ยลำบากลำบาก
ลดการที่ทำให้คอลลาเจนมีประสิทธิภาพนะครับและมีผลต่อผิวหนังเหี่ยวย่นนี่ไม่กลัวย่นกันเลยหรือไงครับ
ใช่ใช่ ฉีกเลย ฉีกเลยฉีกแบ่งเลย
ขอบคุณครับ
ดูที่กินเนื้อทอดกันไม่กลัวย่นเลย
เดี๋ยวก่อนผมจะบอกให้
ทำไมฮะ
นี่เนื้อทอดจากที่ไหนคุณรู้ป่ะ
จากที่ไหนครับ
เนื้อ
ร้านมงคล
มงคล
อ่าฮะ
ร้านคุณมงคลอสมทถ้าคุณกลัวก็โกยเถอะ
อ๋ออสมท กลัวเลยกลัวจังเลยกลัวจังเลย
ตรงระหว่าง
กลัว
กลัวจังเลย
ความอร่อยกับการแก่ก็เลือกอร่อยไว้ก่อน
ไม่
สุดท้ายผมว่าทุกท่านดื่มเป็นกิจวัตรน้ำอัดลมครับไม่ค่อยจะสู้ดีนักเพราะทำให้ร่างกายขาดน้ำอ่อนเพลียและมีผลต่อผิวหนังโดยตรงแต่ดื่มได้บ้างนะครับไม่ถึงขนาดไม่ดื่มเลย
สรุปกลับมาอีกทีนะฮะทั้งหมดเลยจริงๆก็คือว่า
ครับ
อะไรก็ตามที่มันเกินเหตุอย่าทำ
ใช่
ครับ
นะครับหวานไปก็ไม่ดีเค็มไปก็ไม่ดีกาแฟเยอะไปไม่ไหวลูกอมอย่าไปรับประทานน้ำ
เดี๋ยว
ครับ
อัดลมอย่าดื่มคือดื่ม
เครื่องดื่มชูกำลัง
<coughs> ชูกำลังไม่จำเป็นไม่ต้องนะครับเนื้อทอดไม่ต้องกิน
โอ้ ครับ กินแต่ว่า
เขาเรียกอะไร
น้อยๆหน่อย
เป็น
และ
เป็นพวก
ไฟ
เฟรนช์ฟรายไขมันไม่อิ่มตัวอย่าไปนั่นข้าวคาร์โบไฮเดรตต่างๆเยอะอย่าไปกิน
ไขมัน ลดลงบ้างลดลง
อย่าไปอยู่มันเลย
โอ้
นี่แหละ หลายคนนะครับหลายคนบอกว่าเฮ้ยไอ้นู่นก็กินไม่ได้นี่กินไม่ได้แล้วกูจะแล้วฉันจะกินอะไรนะ
อะ อย่างสมมติ
คืออันนี้เราเอามาเสนอให้ดูนะครับ
วันนี้ได้ไอเดียไปสมมติถ้าไปกินอะไรก็แล้วแต่มันมีเฟรนช์ฟรายอยู่เป็นอาหารข้างจานก็อย่าไปรับประทานก็แค่นั้นเองครับ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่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 
คือลดปริมาณการทานของ
อ่ะ
ใช่
เก็บไว้
ครับผม
ดูแลตัวเองดีๆนะครับ
ครับ
จะได้อยู่นานๆพวกผมขอไปก่อน <laughs> พักสักครู่เดียวครับ แกงส้มโบราณกระดูกหมูอ่อนกับแตงร้านครับ
คือแกงส้มแล้วใส่เนื้อปลามันทำให้ข้นแล้วหอมนะเหมือนกับน้ำยานิด
เขาตุ๋นมาจนแบบว่า
อ่อน
อ่อน
นิ่มเลยครับ
ทะลุรสชาติสุดยอด
มันเป็นอย่างนี้ครับ ครัวคุณต๋อย